สวัสดีครับผมอาจารย์ดร.ภควัฒน์ครับผมวันนี้ อาจารย์จะ มาแนะนำสถานที่และก็แนวคิดที่อาจารย์จะสร้างสัปปายะวนธรรมปราจีนบุรีตอนนี้เรายืนอยู่กลางขุนเขาทั้งหมด3ขุนเขาด้วยกันคือถ้าหันหน้าขึ้นทิศตะวันออกฝั่งทิศเหนือจะเป็นเขาใหญ่ทิศตะวันออกเป็นเขามดแดงแล้วก็ฝั่งทิศ ใต้เป็นเขาอีโต้นะครับเราอยู่ระหว่างท้องแอ่งของธรรมชาติดังนั้น อาจารย์ก็มาเลือกพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เพื่อที่จะสร้างเป็นสัปปายะวนธรรมสัปปายะวนธรรมนี่มีทั้งหมด4กรอบงานด้วยกันก็คือ อาคารสัปปายะหรือสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติ โภชนาสัปปายะก็คือว่าด้วยเรื่องของอาหารที่อุดมสมบูรณ์วันนี้ เราจะมาดูคลังอาหารหรือว่าโภชนาสัปปายะที่อาจารย์จะสร้างไว้ให้เป็นที่สัปปายะของมหาชนที่จะร่วม มาปฏิบัติ ธรรมให้เข้าใจถึงธรรมชาติ ความเป็นธรรมดาแล้วจะถึงเข้าสู่ธรรมะโดยพื้นที่ เล็กๆคือวนธรรมคำว่าสัปปายะอธิบายไปแล้วส่วนคำว่าวนะก็คือพื้นที่เล็กๆธรรมในที่นี้ก็คือธรรมชาติธรรมดาธรรมะด้วยกันวันนี้เราจะมานำเสนอมา อธิบายในเรื่องของโภชนาสัปปายะและก็แหล่งเรียนรู้ที่เป็นธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารต่อไปรวมถึงเป็นที่สัปปายะคือพื้นที่ที่เอื้อต่อการศึกษาธรรมนะครับเดี๋ยวเราตามอาจารย์มาเลยครับผม ครั้งแรกนี่อาจารย์ก็มาซื้อพื้นที่โดยใช้งบประมาณ เกือบล้านนะครับแล้วก็โดยกัลยาณมิตรคุณเปิ้ลรัชนีเทพแก้วเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหารวมถึง เงินที่ตัวเองสะสมมาก็เอามาซื้อพื้นที่โดยได้พื้นที่1ไร่ด้วยกันนะครับแล้วอาจารย์ก็มานั่งคิดว่าการที่เราจะสร้างสถานที่ใดสักแห่งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำคือชีวิตนะครับน้ำคือชีวิต อาจารย์ก็เลยขุดนะครับขุดคลองอันนี้เรียกว่าคลองไส้ไก่ เอาน้ำมาจากไหนอาจารย์ก็เจาะน้ำบาดาลแล้วก็ข้างหลังโน้นก็เป็นบ่อเพื่อที่จะให้มันเป็นพื้นที่เป็นคลังธนาคารหรือว่าธนาคารน้ำบนดินเรามีธนาคารน้ำใต้ดินก็คือน้ำบาดาลเรามีธนาคารน้ำบนดินก็คือบ่อแล้วเราก็ยังมีที่พักน้ำก็คือคลองไส้ไก่ พื้นที่คลองไส้ไก่เนี่ยอาจารย์ก็ขุดให้เป็นรูปโค้งรูปเว้า นะครับ โดยธรรมชาติหลักการของธรรมชาติแล้วธรรมชาติจะไม่เป็นเส้นตรง จะต้องโค้งเว้าดังนั้นอาจารย์ก็ขุดให้เป็นโค้งเว้าเป็นคลองไส้ไก่ตรงนี้เป็น กระเพาะไก่ ตัวข้างหน้านี่ครับเป็นกระเพาะไก่ตัวนี้เป็นกระเพาะไก่ตอนนี้อาจารย์จะ สร้างสะพานข้ามไปนะครับสร้างสะพานข้ามไปฟากโน้นเพื่อที่จะไปคลังอาหาร ฝั่งนู้นจะเป็นสวนผักและผลไม้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับที่เห็นดินกองดินตรงนี้จะเป็น อาคารสัปปายะ ก็คือสถานที่ที่จะเป็นสัปปายะที่เป็นอาสมนะครับก็กำลัง จะเริ่มสร้างนะครับตอนนี้ก็รวบรวม หาทุนทรัพย์อยู่แม้กระทั่งทุนทรัพย์ส่วนตัวแล้วก็ทุนทรัพย์ ที่เพื่อนๆกัลยาณมิตรได้ร่วมกันมานะครับ เช่นเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อตัวนี้อาจารย์ก็ไปตั้งเป็นกองทุนละ300 บาทด้วยกันนะครับ โดยข้างหลังนี้ก็เป็นโลโก้ของสัปปายะ นะครับถือว่า กองหนึ่งก็ไม่ได้มากมาย300 บาทถามว่าสำหรับการหาเช้ากินค่ำเยอะไหมก็เยอะพอสมควรแต่ว่าท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นที่สีเขียวและพื้นที่เพื่อศึกษาธรรมชาติร่วมกัน ใครที่ได้เสื้อรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกไปเวลาใส่มาที่สัปปายะเราท่านจะได้รับสิทธิพิเศษคือฟรีทุกอย่าง นะครับฟรีทุกอย่างเลยเป็นตั๋วตลอดชีพเลยนะครับฟรีตลอดชีพเลยนะครับไม่ว่าจะมากินมาอยู่มาเที่ยวมาพักหรือว่ามาอาศัยเลยอยู่ด้วยกันเลยก็ได้มาช่วยอาจารย์พัฒนาต่อไปนะครับพื้นที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอาจารย์ก็ สร้างโครงไม้ไผ่ ขึ้นเป็นโครงไม้ไผ่เป็นโดม นะครับในข้างล่างโดมนี่ก็ปลูกบวบ นะครับปลูกบวบเป็นไม้เลื้อยนะครับตอนนี้กำลังเกิดกำลังเยอะเลยนะครับกำลังเยอะเลยก็เป็นบวบยาวสุดนี้เป็นฝั่งบวบนะครับแล้วก็จะให้มันค่อยๆเลื้อยขึ้นไปเลื้อยขึ้นไปอีกสัก2 เดือนคงจะได้ผลผลิตแล้วก็จะได้ทำการแจกจ่ายแล้วก็แบ่งปันกัลยาณมิตรที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับส่วนฟากโน้นเป็นถั่ว นะครับมีถั่วฝักยาวถั่วเนื้อแล้วก็ถั่วทหารนะครับแล้วก็ มีถั่วที่มันเป็น ไม้เลื้อยอีกเช่นกันก็เป็นถั่วแล้วก็มีบวบหอมบวบเหลี่ยมฝั่งนู้นก็เช่นกันนะครับแล้วตรงนี้อาจารย์ก็ขุดคลองน้ำหึม มันได้ชื่อว่าคลองน้ำหึม มันก็จะหึมอยู่ตลอดก็คือมันก็จะชุ่มอยู่ตลอดคือโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำนะครับอาจารย์ใช้หลักทฤษฎีความขี้เกียจบนพื้นฐานแห่งความสุข ก็คือก็ปล่อยน้ำมาจากน้ำบาดาลก็ไหลมาแล้วก็ให้มันหึมอยู่ตลอดก็คือให้มันแช่แล้วก็ให้มันซึมคำว่าหึมก็คือมันก็หึมอยู่ตลอดดังนั้นความเป็นที่ว่าด้วยเรื่องของน้ำหึมนะครับน้ำหึมมันก็ จะซึมหึมก็คือซึมอยู่ตลอดแต่ว่ามันไม่ได้เป็นน้ำผุดหรือน้ำซับมันเกิดจากการถ่ายน้ำมาจากตาน้ำตรงบาดาลแล้วก็ให้มันไหลมานะครับ ก็ปล่อยเป็นเวลาเช้าเย็นนะครับมันก็จะชุ่มฉ่ำ โดยถึงรากมันเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรด เพราะฉะนั้นแล้วทำเกษตรอย่าให้ยากนะครับทำให้มันง่ายๆแล้วก็ให้มันสบายเหลือเวลานั้นก็ไปปฏิบัติธรรมไป ใช้ความคิดแนวที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆออกมาให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ชมกัน นะครับแล้วก็ส่วนฝั่งโน้นนะครับซีกโน้นที่เราจะต้องข้ามสะพานไปแต่ตอนนี้ยังไม่มีสะพานนะครับ ก็อาจารย์ก็จะปลูกผลไม้ทั้งหมดเลย แล้วก็ริมฝั่งเนี่ยก็จะมีตะไคร้ มีกระวานมีข่ามีตะไคร้ มีมะละกอมีผัก กินได้มีมะนาวมีมะกรูด แล้วก็มีมะตูมมีทุกอย่างเลยที่มันกินได้ครับ คืออาศัยว่าน้ำที่มันซึมอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็จะซับเข้าไปใต้ดิน ต้นไม้ก็จะหลังอย่างรากลงมาดูดน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องรด แบ่งเบาภาระโดยการไม่ต้องรดน้ำบ่อยเพราะว่า เมื่อมันมีน้ำซึมใต้ดินความชุ่มชื้นก็อยู่ใต้ผืนดินรากไม้มันก็หยั่งลงไปกินส่วนที่มันเป็นรากฝอยอยู่บนดินเราก็บำรุงอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันครับตอนนี้อาจารย์ก็ ส่วนฝั่งนี้เป็นธนาคารกล้วยนะครับฝั่งนี้เป็นธนาคารกล้วยนะครับฝั่งนี้เป็นธนาคารกล้วยก็จะมีกล้วยน้ำว้า กล้วยตานีกล้วยหอมกล้วยไข่รวมในหลุมกล้วยก็จะมีหมาก ในหลุมกล้วยมีหมากในหลุมกล้วยในใต้ร่มหมากก็มีใบผักติ้วนะครับใบผักติ้วมีผักติ้วในใต้ร่มกล้วยก็มีมะฮอกกานีไม้ป่าไม้ใหญ่ต่อไปมันจะเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นร่มเงาแล้วก็บังลมบังแสง ไม่ให้โดนสัปยะเราให้เกิดความร่มเย็นครับแล้วก็ฝั่งซีกนี้ก็จะเป็นสวนแค ทั้งหมดเลยนี่แคแดงนะครับแคแดง ต่อจากแคแดงก็เป็นแคขาวทั้งหมดเป็นแคเตี้ยนะครับพันเตี้ยเราจะปลูกไม้ที่อายุไม่มากไม่นานเพราะว่าข้างหลังมันเป็น ยางนา มียางนาด้วยนะครับเพราะว่าต่อไปข้างหน้าอาจารย์จะ เอาเชื้อเห็ดละโงกมาโรยให้มันเกิด ครับผมดังนั้น ฝั่งโน้นนะครับเป็นธนาคารน้ำแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในพื้นที่1ไร่ด้วยกันนะครับยังไงก็ทุกท่านก็ส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้สัปปายะของอาจารย์เกิดขึ้นได้เร็ววัน ครับผมส่วนซีกฝั่งโน้นนะครับซีกฝั่งโน้นเป็นเขาใหญ่ เห็นไหมครับความงามจะอยู่ในหุบเขาใหญ่แล้วส่วนนี้เป็นเขามดแดง นะครับด้านหลังก็เป็นเขาอีโต้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูต่อนะครับมาดูต่อ ฝั่งนี้อาจารย์ก็จะเป็นไม้ผลไม่ว่าจะเป็นขนุนทุกพันธุ์ในประเทศไทยอยู่ที่นี่หมดเลย นะครับขนุนทุกพันธุ์เลยมีทั้งหมดประมาณ90 สายพันธุ์อาจารย์ก็ปลูกเป็นแนวรั้วไปเป็นขนุนนะครับมันจะได้ขนุนทำไมปลูกขนุนไว้ข้างหลังพื้นที่เพราะมันจะได้เกื้อหนุนหนุนนำเราไว้นะครับเป็นคติความเชื่อด้วยเวลาปลูกขนุนต้องปลูกท้ายบ้านหลังบ้านมันอาจจะเป็นไม้ผลแต่ว่าชื่อมันเป็นมงคลก็คือมันหนุนนำมันขนุนมันหนุนนำเรานะครับส่วนที่ฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นโล่งๆเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยอาจารย์จะทำเป็นสวนผัก นั่งวัดตารางเมตรแล้วได้14แปลงผักพอดีก็จะใส่14ประเภทผักที่เรากินทั่วไปนะก็จะมีผักเกิดขึ้น14ประเภทส่วนริมนะครับริมฝั่งโน้นทั้งหมด ริมทั้งหมดโน้นก็จะเป็นชะอมรั้วเป็นชะอมนะครับรั้วชะอม เมื่อวานเพิ่งลงเมื่อวานเลยครับเป็นชะอม ที่เขาตอนกิ่งมานะครับแล้วก็เป็นชะอมเป็นรั้วอีกสักครู่ก็จะมีชะอมกินตรงนี้นะครับเป็นบ่อน้ำนะครับเป็นธนาคารน้ำบนดิน เป็นธนาคารน้ำบนดินหน้าแล้งขนาดนี้น้ำยังไม่หมดนะครับยังดูดทุกวันบูดแล้ว มันก็ออกทุกวันเลยมันก็ซึม ใต้ดินออกมาก็เป็นน้ำธนาคารบนดินส่วนน้ำธนาคารใต้ดินก็เป็นบ่อบาดาล นะครับส่วนนี้ก็ เป็นสวนครัว มีตะไคร้กำลังปลูกนะครับตะไคร้กำลังแตก แล้วก็ในตะไคร้ก็มีชะอม ในชะอมก็มีมะนาว นะครับในมะนาวก็มีมะละกอ นะครับในมะนาวก็มีมะละกอ นะครับแล้วก็ ฝั่งโน้นก็เป็นผักสวนครัวทั่วไปเหมือนกันก็มีมะกรูด มีมะกรูดมะนาวแล้วก็ คะน้าเม็กซิโกแล้วก็มะละกอครับผักชายา
ชายาชายา
นะครับแล้ว ก็พยายามที่จะปลูกนะครับก็มีมะกรูดนะครับมีมะนาว แล้วก็มีอันนี้มี บักแข้งนะครับหรือว่ามะเขือพวงไร้หนาม ไม่มีหนามนะครับมะเขือพวงที่ไม่มีหนามนะครับส่วนใหญ่เวลาคนเราไปเก็บมะเขือพวงก็จะโดนหนามตำอาจารย์ก็จะหาพันธุ์ที่มันไม่มีหนามมาอันนี้เป็นข่าหอมอันนั้นเป็นกระวาน นะครับอีกสักครู่เดี๋ยวให้มันขยายพันธุ์กอก่อนงามๆคงจะได้ทำประกอบอาหารเลี้ยงพี่น้องญาติธรรมที่มาเที่ยวสัปปายะนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็นผลไม้ทั้งหมดเลย นะครับผลไม้ก็จะมีผักร่วมกับผลไม้ไปด้วยนะครับมีมะม่วงแต่มีมะม่วงมีชมพู่นะครับแล้วก็มะม่วงทุกสายพันธุ์มะม่วงเบาจากนครศรีธรรมราชก็มีต้นหนึ่ง มีน้ำดอกไม้ นะครับแล้วก็มี เขียวเสวย มะม่วง แอปเปิล มะม่วงที่เป็นลูกเหมือนแอปเปิลก็มีนะครับแล้วก็ มี มะม่วงหลายสายพันธุ์มีมะม่วงแก้วมีมะม่วงอกล่องนะครับหลายหลายพันธุ์ด้วยกันมีในมะม่วงก็มีมะขามป้อมในมะม่วงก็มีผักก็มี สะเดาดำ สะเดาใบสีดำนะครับกินเป็นยานะครับแล้วก็ดังนั้น เวลาเราทานอะไรเราก็ต้องรู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะครับก็นี่ก็คือเป็นสะเดาดำสะเดาดำในป่าสะเดาดำก็มี ส้มโอนะครับมีส้มโอนะครับแล้วก็มีส้มโอฝั่งนี้เป็นนี่เป็นขาวแตงกวาหรือเป็นขาวใหญ่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วซื้อมาพันเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือ ไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือดอกอีเอี้ยง เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่มันออกดอกนะครับออกดอกเป็นดอกไม้ประจำสัปยะเลยนะครับดอกอีเอี้ยงทนแดดทนฝนทนแล้งเวลาเขาโดนน้ำปุ๊บเขาจะแตกหน่อทันทีแล้วเมื่อเขาออกหน่อเต็มที่แล้วปุ๊บเขาจะออกดอกทันทีดอกสีขาวนะครับ ผมก็เลยอาจารย์ก็เลยให้มันเป็นดอกไม้ประจำสัปยะนะครับอันนี้ก็เป็นชมพู่ นะครับหลังจากนั้นก็มาเป็นมะม่วง นะครับมะม่วงแล้วก็เป็นพยุงไม้พยุงแล้วพยายามปลูกไม้พี่เลี้ยงไว้นะครับถ้าเราปลูกไม้พี่เลี้ยงไว้เวลาเราปลูกต้นไม้อื่นๆเขาจะได้ร่มเงามันเป็นการเกื้อกูลกันนะครับมันไม่ใช่เบียดเบียนกันฝั่งนู้นก็จะเป็น ตะลิงปิงนะครับตะลิงปิง แล้วก็มีผลไม้ที่ทุกอย่างนะครับอยากปลูกอ่ะปลูกทุกอย่างที่กินอาจารย์ใช้ทฤษฎีว่าปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกอันนี้กำลังถูกฝนแล้วก็ได้รดน้ำใบกำลังออกอันนี้น่าจะเป็นเขียวเสวยนะครับเขียวเสวยแล้วก็อันนี้เป็นมะขามป้อม อันนี้มะขามป้อมยักษ์มะขามป้อมใหญ่ลูกขนาดนี้ นะครับเดี๋ยวออกดอกออกผลแล้วก็จะเอาไว้ดองใส่น้ำผึ้ง ไว้สลับเป็นยานะ และส่วน ริมทั้งหมดเนี้ย ที่เป็นริมรั้วเนี่ยเป็นไม้มะฮอกกานีสุดทั้งหมดเลย นะครับนับรวมกันแล้วเมื่อเช้ามี61ต้น มะฮอกกานีอีก10ปี ถ้าเราตัดขายก็จะได้ต้นละ 8,000 แต่ถามว่าขายไหมก็ไม่ขายเก็บไว้เป็นร่มเงานะครับแต่ว่าเราประเมินว่ามันจะมีมูลค่าเกิดขึ้นนะครับ ก็ส่วน ถัดมาจากคลองไส้ไก่อีกซีกหนึ่งนะครับเราก็จะเป็น เพกาหรือว่าผักลิ้นฟ้าอันนี้ลิ้นฟ้าเตี้ยปีหน้าน่าจะออกดอกออกผลแล้วนะครับแล้วก็มีแซมไปกับมะขามป้อม แล้วก็มีเพกาเตี้ยแล้วก็มีกล้วยหอมเมื่อวานนี้เพิ่งได้กล้วยหอมมาก็เอามาปลูกเดี๋ยวกำลังเหี่ยวเดี๋ยวกล้วยจะได้ตัดใบตกแต่งนะครับก็มีชมพู่ นะครับมีชมพู่แล้วก็มีน้อยหน่า อันนี้เพชรปักช่องนะครับเพชรปักช่องแล้วก็มีมันเบอรี่ มีมะพร้าวหอมเตี้ย นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเราก็มี เงาะ อีกสัก5 ปีข้างหน้าเงาะก็คงจะต้นใหญ่ก็จะให้ผลพันธุ์อันนี้เป็นจุดสำคัญคือธนาคารน้ำใต้ดินของเราก็คือน้ำบาดาลด้วยกันนะครับ ดังนั้น น้ำบาดาลของเราก็จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูกันว่ามันมีความแรงแค่ไหนนะครับน้ำเนี่ยอาจารย์สามารถที่จะดูดอยู่ได้2 วันเลย2 วันมันยังไม่หมดเลยนะครับ น้ำธนาคารน้ำใต้ดินของเรา เราสามารถที่จะถอนตอนไหนก็ได้นะครับธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย เราจะถอนตอนไหนก็ได้มันก็จะออกให้เราทันทีนะครับไม่ต้องกังวลว่าหน้าแล้งแค่ไหนเราจะไม่มีน้ำนะครับเรามีเพราะว่าเรามีธนาคารน้ำใต้ดินก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีน้ำรดน้ำต้นไม้หรือว่าอุปโภคบริโภคนะครับเป็นน้ำที่สะอาดนะครับขุดประมาณ30 เมตรก็เจอตาน้ำแล้วก็ให้ช่างเขาลงไปอีก10 เมตรก็ไปเลยเป็น40 เมตรก็เลยกลายเป็นธนาคารน้ำใต้ดินครับแล้วส่วนข้างๆธนาคารน้ำใต้ดินก็มี ขิงแดง ขิงแดง นะครับ ก็เสร็จแล้วก็มีใบ ชะพูกำลังลงกำลังแตกหน่อ แล้วก็มีผักหนอกหรือว่าใบบัวบก อาจจะเป็นพืชน้ำนะครับฝั่งนู้นก็เป็นผลไม้เล็กๆส่วนฝั่งนี้ก็ตอนนี้มันยังไม่มีอาคารสถานที่แล้วก็กางเต็นท์เป็นพระธุดงค์ไปก่อนนะก็มีแคมป์เล็กๆแล้วก็มีเปลนอนสำหรับฟังเพลงสวดมนต์นั่งกรรมฐานแล้วก็ดูธรรมชาติยามเย็นก็ออกไปทำงานทำสวนปกตินะครับดังนั้นป่าไม้ของเราอีกสัก 2-3 ปีนะครับนี่ไม้พยุงนะครับไม้พยุงกำลังใหญ่เป็นร่มเงาดังนั้นด้วยสิ่งที่อาจารย์เจตนาที่จะทำจริงๆแล้วก็ แวะมาเยี่ยมชมนะครับพื้นที่เป็นเส้นระหว่างสี่แยกนเรศวรขึ้นสู่เขาใหญ่ นะครับเป็นพื้นที่แล้วเราก็อยู่ขวามือเลยดัสดามานิดนึงนะครับเราถ้ามาไม่ถึงก็ปักหมุดมาที่ Google Map เป็นสัปปายะวนธรรมปราจีนบุรีมันก็จะนำทางท่านมาถึงที่นี่นะครับด้วยยังไงก็ส่งเสริมสนับสนุนให้พื้นที่ปราจีนบุรีเราเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมวนเกษตรแบบ เกษตรวิจิตร อย่างที่อาจารย์มีเจตนารมณ์ที่ดีที่จะสร้างให้มันเกิดให้ทุกท่านส่งเสริมสนับสนุนด้วยกันให้มันเกิดพื้นที่เล็กๆสำหรับมหาชนด้วยนะครับผม